สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะให้ลุงเสือยองยานางไห้นะคะ FC จะแกงหน่อไม้นะคะ โอ้ยผักกระหลายอย่างแท้ๆพุ่นนะ นี่ค่ะ หน่อไม้แล้วก็ดอกฟักทองนะคะ ยอดชะอมนะมีเห็ดขมด้วยนะ FC นะคะ เห็ดขมภาษาอัดไว้โอ้ยุงนี่คำแน่บ่ได้เนาะ นี่ข้าวเบื่อก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บมาพริกหลอกันนะ FC นี่ ใส่หมักพริกหลอนำ ใส่ไปซื่อๆเนี่ยแหละค่ะเนาะภาษาบกล้ากินนะคะ มันเผ็ดนะคะ มันบ่รอแล้วอันนี้มันแดงแล้วเนาะ ต้นนี้คือบ่ หล่นเนาะมันแดงเห็น ของอีเบะน่าหน่วยบักใหญ่บักใหญ่มันหล่น มันเน่าก่อนมันบ่ทันได้
เด็ด ใบตะไคร้ ทุบๆไปโคกเหงามัน
เฮ็ดหยัง
เอานอนขึ้นเนาะ
พริกจินดาตัวนี้ ทำมาเลยแบบนี้ นี่นะคะพริกล้อนะคะ FC สดสดเลยนี่ โอ้ใส่เบิดกำนี่พอแห้งเนาะ
พากันเขาไปขายพากันไปเล่นสาแก้วจะหนึ่งสองหนึ่ง ไปพากันเมื่อย
ว่าชวนมันไป
เบิ่งแน่น้ำมันนี่มุนเบิดเลย
ถลอกเบิดยังวะ หลายมองเถอะ นี่ค่ะเราก็ใส่น้ำยะนางใส่ข้าวเบือเรียบร้อยแล้วนะคะ นะครัวก็ยังรกอยู่เพราะว่าเราทำกับข้าวนะคะ FC นะคะโอ้พระท่านได้เอาปลาไปไฟอยู่ นะเดี๋ยวก่อไฟนะคะ
ปลาเหมือนนั้นเลยจะสอง
เตรียมนะคะ FC นะคะ นี่เห็ดขม ลุงเสือว่าใส่เบิดถุงโลดว่าสั้น ถ้ามันถูกความร้อนเดี๋ยวมันก็จะละลายออกเองนะ FC เพราะว่าเราฟิตไว้นะคะ FC คนนะมีหอดแมงจีนูนพุ่นเด้อ บ่แม่นธรรมดา เห็ดขมนะคะเราต้มนะคือต้มน้ำเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำนะ FC นะคะ ล้างน้ำจนสะอาดนะคะเราถึงใส่ ถุงแล้วก็เอาไปแช่ฟิตไว้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาแกงเราก็ไม่ต้องล้างอีกก็ได้นะคะแต่ว่าภาษาแช่น้ำไว้อยู่นะคะ แช่น้ำอยู่แต่มันยังไม่ละลายนะคะเพราะว่า มันแข็งนะคะ ก็เลยเอาลง ใส่น้ำร้อนเลยนะคะถูกน้ำร้อนเดี๋ยวมันก็จะละลายเองนะคะ หน่อไม้สดเด้อพี่น้อง พริกหลอสดๆจากต้นนะฝนจะตกนะคะ FC เมื่อกี้ฟ้าร้องนะคะ ฟ้าห้องบึ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย สิบริการเขียดบ่มาแรงนี่ ถ้าฝนตกแรงตกหนักมีน้ำขังนะคะมันอึ่งก็จะออกนะคะ นะถ้าฝนตกแรงเดี๋ยวเราจะได้ไปก้านอึ่งกันนะ FC ไปจับอึ่งกันนะคะ แต่ว่าฟ้ายังมืดนะนี่มืด นะฟ้าร้องด้วยนะเมื่อกี้นะคะ ฝนตกคักเฮ็ดหยังกิน บ่มืด
ไม่เฮ็ดน้ำนะ
นะ
เฮ็ดเป็นไม่เก่านะ
แกงอะไร
ที่จอยไม่หายไหมมันเก่ายาสีฝากมัน
โอ้ อันนั้นน่ะบ่ แกงหน่อไม้อันนี้ฮะ ใส่เห็ดขมใส่เบิดถุงเลย ปลาแห้ง เราไปติดแห้ง
ติดแง่ไปเลย
มาลึกกันเด้
ไม่สะนะวะ
บ่เหลว ตึกอยู่ห่วย ตึกอยู่สระมันมีแต่ปลาคอเนี่ย ตึกห่วยมันก็ได้ปลานี่ ปลาขาวปลาหยังรวมมิตร แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
ดู
โอ้ยุงกิน
เมนูเย็นวันนี้ครับเมนูเย็นบ้านภาษา
แกงเห็ดเอาแกงหน่อไม้ต้มใหม่แท้มื้อนี้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
นี่ผักก็ได้ จักผักเน่าจักดอกมะอึ ลายโพดผัก อ้าวขวดกระทิงแดงไปใส่เบิดเลยยุง คำมายุงหลายเด้อ เดือดเลยเอาปลาลงในลาวก่อนจะ2-3 ตัว ปลาไข่ ปลาขาว ว่ามันจะสต็อปไว้ เพิ่นเห็นยังจังใดกินละมื้อ
จาก
ลาบ
มันจะลาบบ่ โอ้
เป็นยังมือ
คือยิ้มมาแต่ไกลเลย
ฮะ
คือยิ้มมาแต่ไกลแท้
ยิ้มเยาะเย้ย
ยิ้มเยอะๆบ่จัก
เยาะเย้ยมึงบ่จักบ่
ยิ้มเยอะๆยังบ่
เออ
เยาะเย้ยตัว
บาทนี่
ไปวางได้สนะ เขาก็ทำสมน้ำหน้าดอกเขาเยาะเย้ย
เยาะเย้ยว่าแม่นสมน้ำหน้า
บ่
โอ้จากว่าแนวใดดอก
เอามันคนละขันเนาะ
บ่มีขั้นตอนอีกบาททีนี้
อย่าว่าได้แต่ว่าตลกก็ยกหัวไปตัว
<laughs> เออ เสียงฟ้าฮ้องบาดนี้
เดี๋ยวประกาศ
เบย
ป้าก็ห้องย่องเลย
ได้ไปก้านอึ่งแท้ละ
รักกันไว้
บ่ต้องการก็ได้ยิน
ไม่ ไปกินอยู่แล้วมันบอกครับที่เจ้าของ
อย่าพาซื้อป่ะแม่
ว่าแล้วหากินน้ำเจ้า
ก็ว่าคนนี้มา
จังหน่อยยายพาบอกเก็บเสื้อผ้าไปเลย <laughs> ไปอยู่ไสบาทนี้
ว่ากันตั้งใจเลย เอา ตอกแรก
อดเอาลุงเสือว่ะ
ตอกแรก
แต่มึงนั่นละบ่มืด จบละบ่
ยัง
มาแม่
ได้เอา
มีเหลือ2 นาที
ปรุงเครื่องละได้ ใส่ผงนัวละได้
หรือก็หน่วยใหญ่แข็งใส่หน่อไม้ก็ได้ดอกเอาแต่หน่วยน้อยๆใส่ก็บอกกันเลย
มันกันคุณไปใส่แล้วลูกมัน5-6 กิโล ลูกใหญ่อีกอะ ปลา
หน่วยเกลือนี่
มันสิบ่เต็มหม้ออันเนี้ย ปลาจนแห้งแล้วข้าวใส่แล้วเนาะผักลงเลยเด้บาทนี้สุดท้ายแล้ว ผักเน่ามาเป็นสวนเลย อันนี้ก็ยอดมะอึ นี่ก็ผักแบบนี้
ใส่เข้าไป
ปลาอันเป็นนวลที่สุกให้อยู่บ่ ลืมเอาลงก่อน โอ้บ่มีหอดน้ำแบบนี้ อุ้ย คนน่ะเห็ดขมก็ได้ ปลาแล้วสิเปื่อยเนาะคน
จักหน่อยออกอีกเด้อ เห็ดขม
เออฝนตกเร่งๆก็ออกเลย หาเก็บเห็ดขมมาละม่วนคือหยัง โอ้ยหอมผักเน่าแล้วบาดทีนี้ คนน่ะมียอดกระปูแกงหน่อไม้นะ
ใส่ว่ากระปูพุ่นน่ะ
<laughs>
แต่ที่สิขี้
ใส่ทุกอย่าง
ไม่
ใส่เบิดทุกอย่าง
ใส่เบิดตัวพุ่นน่ะเต็มหม้ออาญะบาดทีนี้อุ้ยมาเด้อพี่น้องบัดนี้แกงหน่อไม้พุ่นน่ะรวมมิตร
ยังของใหม่ ปูกับตัวบักใหญ่หนึ่งมันนะ
เห็ดขม
คุณบอกว่าให้เลิกไปเบิ่งแน่พุ่นน่ะเต็มกะละมังอยู่
บ่ได้จี้แล้ว กำลังฟดอ้วๆเลยบัดนี้ปลาขาวติ้มสิเปื่อยเบิดแล้ว เมนูเย็นนะคะ FC โอ้มื้อนี้แกงหน่อไม้ ยามแลงนะคะ โอ้ย บิวขนาดพุ่นจากหมากซีดา
เดือดบุบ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 อยู่บ้านนี่ อยู่เป็นตาเสียบเนาะ
อันใด
แต่ลูกกินได้ตัวนี้
มันอิ่มแล้ว มันกินไปเมื่อกี้นี้
ตัวผู้ตัวแม่น
ตัวผู้
โอ้ตัวผู้
ปูปูกับปู
ตัวผู้มันกินไม่ได้มึง
ตามบักใหญ่
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่แล้วเฮ็ดลูกชิ้นให้บ่
เฮ็ดอันนั้นละ
ลองจริงๆยังมันออกเนี่ยแล้วอ่ะ
เฮ็ดบ่เป็น